สวัสดีครับ ผมเอก Ford Promotion ครับ อีกหนึ่งคันครับ คันนี้เป็น Ford XLS ตกแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คือตรงด้านหน้าเนี่ย คันนี้คือสีดำนะครับ ราคารถนะครับ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นราคาพิเศษ เจ็ดเก้าเก้า นะครับ จาก เก้าสองสี่ นะครับ เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน บาท เหลือ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น เอ้ยไม่ใช่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ สุดยอดเลยนะครับ ราคานี้แล้วก็ชุดแต่งจัดเต็มแบบนี้ ลองไล่ดูนะครับ จากด้านหน้าเลยนะครับ ตรงนี้เป็นตัวชุดแต่งของ Victor นะครับ ตรงนี้เราทำเป็นดำเงาอ่าดำด้านนะครับ นี่ทำสีเป็นดำด้าน ตัดกระจังหน้าทรงนี้ นี่ของ Victor เขาเป็นดำเงา นี่ครับ สวยงาม ไฟเป็นสีส้ม สาม จุด รวมถึง แอล อี ดี สีฟ้านะครับ ตรงนี้ อ่า สวยงามครับ คิ้วล้อของเขาเลย ขอบ ยี่สิบ แม็ก นี่ครับ สวยๆหล่อๆ คันนี้ใส่ปีกนกปรับองศานะครับ ยกรถขึ้น สอง นิ้ว นี่ราวหลังคาด้านบน roll bar ด้านหลังครับของ Extreme ติดตั้งเรียบร้อย นี่คันนี้ตกแต่งเสร็จแล้วนะครับ คันนี้ สวยๆหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ ลองดู ผมดูให้ดูรอบคันนะครับ ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าจะเปลี่ยนก็ได้แล้วแต่นะครับ ข้อฝาท้าย นี่ครับ มีเรียบร้อย นี่ครับ สวยๆดุๆเลย พี่ๆท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ ฟิล์มที่ติดตั้งเป็นเซรามิกนะครับ ชุดครอบรวมมีให้ครบ แบบนี้เลยเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่ไหนนะครับ ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนนะครับ ผมมีบริการวิ่งเซ็นไฟแนนซ์ทุกจังหวัดเลยนะครับ มีบริการส่งมอบรถถึงบ้านลูกค้าเลย นี่ครับ สวยๆหล่อๆแบบนี้นะครับ มาบอกโปรโมชั่นกัน ตกแต่งเสร็จเรียบร้อยครับ ราคาพิเศษ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รวมไปถึงชุดแต่งเท่ๆแบบนี้ข้างหน้า เป็นของคุณได้แน่นอนครับ ทักหาผมนะครับ ผมเอก Ford Promotion สวัสดีครับ